สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาดูกันว่า ในอุโมงค์แบบในอุโมงค์คาเฟ่แมวอะ มันจะสามารถเข้าไปได้ไหมอะ อ่ะ เริ่มเลย เราจะปรับตัวให้ตัวเราเล็กก่อน เข้าได้ เข้าได้แต่เราอยากบวกอีก เอาอีกหน่อยหนึ่ง มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่าฟีลมันรู้สึกแบบ เหมือนได้เข้าไปในอุโมงค์ลึกลับ โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย